คิดที่ดอมทำกันหมดเลย
ลมดอมเลยตัดก็ดอมเข้า
ลามไป
กล้วยใจตำกล้วยนะไปหนังตำกล้วย เรา ตัวแต่หวยตัวว่าติดยา
ทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคน ฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะมื้อนี้ก็เฮา ไปเบิ่งข้าวไร่เนาะพี่น้อง จะไปเบิ่งหรือสุกหรือบ่ เฮาเบิ่งก็สุกแล้วเนาะ ก็อ่าอาทิตย์หน้าวันจันทร์อาทิตย์หน้าก็เฮาจะมาเกี่ยวเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮาจะไป จะไปเบิ่งก็งามหรือบ่ก็เฮาเห็นขอบคุณพระเจ้าเนาะพระเจ้าอวยพรเฮา งามเนาะ มาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเขา งามงามบันได พี่น้องมาเบิ่งเนาะ เขาจะงามปานใด เฮาเฮาก็บ่ได้ฮู้คือกัน มาเด้อพี่น้องนี่มาเบิ่งเข้าให้เนาะ อืม ขอบคุณพระเจ้าเนาะพี่น้อง เจ้าอวยพรเฮา สำนั้นก็เฮาดีใจแหละ
Mula makartuk aro na ile dia te an.
นี่พี่น้อง พี่น้อง เฮาท้ายคลิปนี้ค่ะให้พี่น้องทุกๆคนจะมาเบิ่งมาชมมาติดตามนำกัน
เราจะได้จักซอบเด้
นี่พี่น้อง